สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกันค่ะยามเช้าแบบนี้ค่ะสำหรับคลิปของวันที่ 7 นะคะเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ จากที่จัดโปรโมชั่น 650 กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีเหล็กแหนบแล้วก็ตลับลูกปืนเยอรมัน SKF นั่นเองค่ะ มาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ เป็นงานเพื่องานอเนกประสงค์เพื่อการเกษตร แล้วก็จะมีมีดเชฟอยู่ 2 เล่มนะคะ ตรงนี้จะเป็นมีดเชฟมีดแร่นะ มีก็มาให้ชมกันแล้วนะ ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF นั่นเองค่ะ เพราะว่าทำไมถึงทำมีดเชฟหรือว่าเป็นมีดครัวจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ค่ะ เพราะว่าจะค่อนข้างคมนานและต้านสนิมนั่นเองค่ะสำหรับเล่มแรกเนี่ยเดี๋ยวขอแนะนำก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นงานจากเหล็กแหนบนั่นเองค่ะ คอตรงนี้นะคะเป็นคอกลมๆนะคะ ตรงนี้นี่ สำหรับงานเล่มแรกของเรานะคะ จะเหมาะเพื่องานอเนกประสงค์เพื่อการเกษตรนั่นเองค่ะ เล่มแรกของเรายาวอยู่ที่ 14 นิ้วนะคะ สันหนา 10 มิล กว้างอยู่ที่ 2.4 นิ้ว และด้าม 6 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 950 บาทส่งฟรีค่ะ นี่ แบบนี้เลยนะคะ เป็นงานเพื่อ งานเกษตรนะ หรือว่าจะเป็นเพื่องานอเนกประสงค์ทั่วไปได้หมดเลยนะคะสำหรับงานเล่มที่ 1 ของเรา มาแบ่งปันกันที่ราคา 950 บาทส่งฟรีค่ะ อาจจะมีเสียงตีเหล็กนะคะ เพราะว่าพี่ช่างก็ทำงานชุดใหม่หรือว่างานสั่งทำหรือว่าเป็นงานที่จะออกมาขายเย็นนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็สามารถสนอกสนใจสามารถกดติดตามไว้ได้เช่นกันค่ะ เอาออกจากถุงหน่อยมันเสียงดังอะ มาต่อกันเล่มที่ 2 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 2 ตรงนี้ค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 13.5 นิ้วค่ะ สันหนา 10 มิลกว้างอยู่ที่ 2.4 นิ้วและด้าม 7.7 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 950 บาทส่งฟรีค่ะ ตรงนี้เป็นงานเหล็กแหนบนะคะสำหรับงานเหล็กแหนบของเราวันนี้มีมากัน 3 เล่มค่ะ เป็นมีดเพื่ออเนกประสงค์และเพื่อการเกษตรตรงนี้แข็งแรงนะ คอตรงนี้จะเป็นกลมๆเลยนะคะ ตรงด้ามจับตรงนี้จะเป็นตีให้เป็นกลมๆนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 2 ของเราที่แบ่งปันกันที่ 950 บาทค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 3 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 3 ตรงนี้เป็นงานเหล็กแหนบนะคะ ก็จะมีหัวปลายแหลมนิดนึงนะคะ ให้มันเป็นทรงเอกลักษณ์นั่นเองค่ะสำหรับเล่มที่ 3 ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 14.6 นิ้วค่ะ สันหนา 10 มิล กว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วและด้ามอยู่ที่ 7.2 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 950 บาทส่งฟรีค่ะ เป็นงานเหล็กแหนบนะ วันนี้ก็จะเป็นไซส์ที่ยาวขึ้น สามารถฟันไม้หรือว่าตัดไม้ได้ตัดเชือกได้นะคะ ตรงนี้ก็สนอกสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 064 ค่ะ 989 2265 ได้เลย หรือว่าจะเข้าไปติดตามในส่วนของ Facebook ค่ะ เฌอเบลล์มีดดาบไทยก็จะมีรูปภาพและก็รายละเอียดมีดที่ชัดเจนขึ้นนะคะ และก็จะมีข้อมูลต่างๆนะที่ให้พี่ๆได้ชมกันนั่นเองค่ะสำหรับงานมีดแต่ละชุดนะสนอกสนใจงานมีดเล่มไหน ก็สามารถติดต่อมากันได้เลยค่ะ และก็มาต่อกันค่ะ เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันค่ะ เมื่อกี้นะคะ ลืมเรียง มีดให้มันเป็นหมวดหมู่นะคะสำหรับงานเล่มที่ 4 ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมีดแร่นะคะ หรือว่าเป็นมีดเชฟมีดครัวนั่นเองค่ะ เป็นทรงแบบนี้สำหรับงานเล่มที่ 4 ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ของเรา มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.9 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิล กว้างอยู่ที่ 2 นิ้วและด้าม 5.6 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 ตรงนี้ก็จะเป็นมีดเชฟมีดครัวนั่นเองค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทค่ะ และก็มาต่อกันเล่มที่ 5 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ของเรา ก็จะเป็นมีดพกพาหรือว่ามีดใช้งานทั่วไปมีดอเนกประสงค์นะ หรือว่าจะเป็นมีดเดินป่าได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 5 ของเรา หรือว่าจะใช้เป็นมีดรับก็ดีนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 5 มีความยาวของใบอยู่ที่ 11.4 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2 นิ้วและด้าม 4.7 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ของเรานั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 6 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 6 ก็จะเป็นทรงมีดอิเนปนะที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ค่ะ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบเลยนะคะว่าเล่มไหนมีลายเส้นนะสำหรับงานชุดนี้ไม่มีค่ะสำหรับงานเล่มที่ 6 ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 11.5 นิ้วค่ะสันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วและด้าม 4.7 นิ้วค่ะ เป็นงานมีดอิเนปนะคะ ตรงนี้จะเป็นมีดพกพามีดเดินป่าได้หมดเลย มาแบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทส่งฟรีค่ะ และก็เล่มที่ 7 ค่ะ เล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้ค่ะ ก็ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ค่ะ ก็จะออกในทรงของมีดครัวมีดเชฟนะได้หมดเลย หรือว่าจะเป็นมีดแร่เล่มที่ 7 ของเรามีความยาวของใบอยู่ที่ 10 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิล กว้างอยู่ที่ 2.4 นิ้ว และด้าม 5 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทส่งฟรีค่ะ วันนี้ก็มีงานมีดสวยๆนะคะ ที่สามารถใช้เพื่องานอเนกประสงค์เพื่อการเกษตรได้ หรือว่าจะเป็นมีดเชฟมีดครัว มีดพกพาตรงนี้ได้หมดเลยค่ะสำหรับงานมีดของช่างบอยประเสริฐแพร่ของเรา วันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ